ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะทุกคน เป็นวันที่เราออกจากบ้าน วันนี้ก็ อากาศดีนะคะทุกคน 15 องศาโคตรดี อาทิตย์ที่แล้วติดลบนะคะทุกคน -7 ตอนนี้ก็ 15 องศา ตอนนี้เรากำลังจะขับรถพาทุกคนไปดูประวัติศาสตร์ ไปดูเครื่องบินนะคะ ทุกคน สมัยสงครามโลกครั้งที่2ที่เขาใช้ไอ้ส่งสินค้านะคะ ทุกคน แดดแรงมาก ใช้ส่งสินค้าเนาะ แล้วเราก็จะพาทุกคนไปดูเครื่องบินตัวนี้เราก็เคยขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนตอนหน้าร้อน ประมาณปี2ปีที่แล้วเขาเปิดให้ขึ้นไปชมก็โชคดีมาก ตอนนั้นก็เราก็ยังไม่ได้ทำคลิปนะคะ ทุกคน แต่วันนี้เราก็จะพาไปดูเครื่องบินที่เป็นประวัติศาสตร์ของหลังจากสงครามโลกที่2ที่เขาใช้ขนส่ง เสบียงจาก Westdeutschland นะคะทุกคน Westdeutschland ทางใต้ของเยอรมันนะคะ ทุกคนข้ามไปที่ กรุง Berlin นะคะ ทุกคนตรงที่เมืองหลวงเดี๋ยว เราไปดูว่า มันจะเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดู โอ้ยนั่นไง ตอนนี้เราก็จะกำลังจะขับรถไปสนามบิน รถเยอะแยะ คนเยอะมากเลยทุกคนไม่รู้ว่าเราจะได้ถ่ายหรือเปล่า นี่เครื่องบินคือตรงนี้ คนเยอะมาก อ๋อเขาปิดไม่ให้เข้า เดี๋ยวเราก็จะได้ดูแค่ข้างนอกนะคะ ทุกคน นี่ก็คือสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตนะคะทุกคน เฮ้ยเขาปิด is closed เขาปิดไม่ให้เข้านะคะ ทุกคน เราก็จะได้ถ่ายแค่ข้างนอก แต่คนเยอะมาก I don't know if we can find parking เนาะ ไม่รู้จะหาที่จอดรถได้หรือเปล่าทุกคนฝันเราจะสลายอีกรอบ ขับเลี้ยวเข้าป่า ตอนนี้ไอ้ต้นไม้ก็ดูแห้งแล้งเหลือเกินนะคะทุกคน ฮัลโหลทุกคนเราโชคดีมาก เราได้ที่จอดรถแล้วเราก็จะได้ไปดูเครื่องบินนะคะ ทุกคน เราได้ที่จอดรถแล้วทุกคน ข้างป่า ได้ก่อนรถคันขาวแป๊บเดียว เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันเลยทุกคน นี่ก็คือทางที่เราจะเดินไปนะคะทุกคน ตอนนี้ต้นไม้ก็เป็นสีน้ำตาลหมดเลย คนเยอะมาก บิ๊กว่ะ เครื่องบินกำลังมาแล้ว มาอีกแล้ว อันนี้ผมเลย ไม่รู้ว่าจะถ่ายให้ทุกคนเห็นไหม คนมาถ่ายรูปเยอะมาก โอ้ มี เอาละค่ะทุกคนหลังจากเราดูเครื่องบิน แล้วนิดนึงเราก็จะพามาเล่าประวัติคร่าวๆของเครื่องบิน ที่เราจะ พาทุกคนมาดูวันนี้นะคะ เครื่องบินตัวนี้ก็เกิดขึ้นหลังจากสร้างกำแพง Berlin เสร็จแล้วนะคะทุกคนเครื่องบินตัวนี้จะใช้ในการลำเลียงอาหารจาก ทางใต้ของเยอรมันส่งไปที่กรุง Berlin นะคะทุกคน เพราะว่า หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองแล้วเนาะประเทศเยอรมันก็แบ่งส่วนการปกครองเป็น4ประเทศนะคะทุกคนมีสหภาพโซเวียตมีอังกฤษหรือเรียกว่าโกดบริทาเนียนนะคะทุกคนประเทศอังกฤษ แล้วก็มีฝรั่งเศสแล้วก็มี USA อเมริกานะคะทุกคน สหภาพโซเวียตเขามีการปกครองที่ไม่เหมือนกับทางประเทศทางด้านใต้คือฝรั่งเศส อังกฤษแล้วก็ USA มีการปกครองแบบประชาธิปไตยแต่สหภาพโซเวียตมีการปกครองแบบคอมมิวนิสต์นะคะทุกคน แล้วเขาก็เลยแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกัน พอจากหลังจากการปกครองไปแล้ว ทางใต้ของประเทศเยอรมันที่มี3ประเทศปกครองด้วยกัน ธุรกิจทุกอย่างมันเจริญขึ้นนะคะทุกคนคนทางภาคเหนือก็พากันอพยพ ลงใต้นะคะทุกคน ทีนี้ประชากรเขาก็จะลดน้อยลงอะไรเงี้ยเขาก็เลยคิด เรื่องการสร้างกำแพง Berlin ขึ้นมากำแพง Berlin ก็สร้างภายใน1คืนเลยทุกคนยาวมากเราจำไม่ได้ว่ากี่ร้อยกิโลเมตร แล้วหลังจากสร้างเสร็จ เมืองหลวงของเยอรมันก็คือ Berlin คือทุกอย่างที่เกี่ยวกับคล้ายๆเป็น สำนักงานต่างๆของเยอรมันอะไรก็จะอยู่ที่กรุง Berlin นะคะ แล้วก็มีเครื่องบินตัวนี้ในการลำเลียงอาหาร ลำเลียงอะไรไปให้ผู้ที่ทำงาน เกี่ยวกับทางใต้ของประเทศเยอรมันเนาะทุกคนลำเลียงอาหาร ไปให้นะคะทุกคน ลำเลียงอาหารไปให้โดยเครื่องบินเพราะว่าหลังจากมีกำแพง Berlin รถไฟรถยนต์อะไรก็ไปไม่ได้แล้วนะคะทุกคนก็เลยต้องใช้ เครื่องบินตัวนี้นะคะทุกคน นี่ก็คือที่เรารู้มาคร่าวๆเราก็อธิบายให้ทุกคนฟัง ที่เราต้องใช้เสียงพากย์เพราะว่ามันเสียงดังมากเลยนะคะทุกคนมันอยู่ข้างทางด่วนมันก็เลยเสียงดังมาก ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยมาด้วยนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนนี่ก็คือประวัติศาสตร์ของเยอรมันเราก็พามาดู เครื่องบินแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ต้องใส่แมสเพราะว่าคนข้างบนเยอะมาก ต้องใส่แมสเดิน อาจจะเสียงดังไปหน่อยนะคะทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงของเราไหม เดี๋ยวเราไปถ่ายภาพคนว่าเยอะขนาดไหนนะ คนที่นี่ก็ไม่ค่อยใส่แมสกันนะทุกคน เราใส่แมสเราก็จะเป็นคนแบบแปลกปลอม <laughs> เราไม่ค่อยใส่แมสกัน <laughs> แต่เรารักชีวิตแล้วนะคะทุกคน เราไม่อยากเจ็บป่วยมันทรมาน เราจะเดินขึ้นไปตรงนี้ดีไหม Can I walk up there? Look เราจะเดินขึ้นไป No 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 เราจะเดินขึ้นเขา มาชมวิวข้างบนสิ แฟนก็อยู่ข้างล่างนะคะทุกคน เป็นการถ่ายวิดีโอดีที่สุดการเดินขึ้นเขา นู่ มีคนเดินเยอะแยะ ร้อนมากค่ะทุกคน เหงื่อแตก ดูวิว ตอนจะลงเราจะลงได้ไหม เดินหัวเราะไป ดูดิ ร้อนมาก 16 องศา แต่ก็ร้อนมากเลยนะทุกคน ดูต้นไม้ ไม่มีใบไม้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินดงตรงนี้ แฟนด่า ดูรถทุกคนจอดยาวไปถึงนู่น แล้วเป็นที่จอดรถหมดเลย ยาวไปถึงนู่น คนเยอะมาก รถเราจอดอยู่ตรงนู้น ลูกกันดิ รถยาวไปถึงนู่นเลยทุกคน ลักกี้ รถจอดยาวมาจะสุดทางเลยนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็กลับแล้ว วันนี้เราก็พาทุกคนมาดูประวัติศาสตร์ เราว่าจะมาแบบชิวๆซะหน่อย ถ่ายไปเนี่ย เรามาจะมาแบบชิวๆซะหน่อยแบบคนเยอะ แต่คนเยอะมากเข้ามาถ่ายรูปกันนะคะทุกคน ว่าตอนนี้ก็ร้อนมาก เดี๋ยวเปิดแอร์กัน 16 17 องศา โอ้โห 7 17 ตอนนี้ก็เราก็ขับรถกลับแล้วค่ะทุกคน ยังไงก็ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคน ประวัติอาจจะไม่แน่ชัด แต่ก็คือเครื่องบินตัวนี้ก็เป็นของจริงนะคะทุกคน เป็นของจริง เครื่องบินของไอ้ที่เขาบินข้ามกรุง Berlin เดี๋ยวนะ หันไปถ่ายฝั่งนู้นก่อน นี่เครื่องบิน เมื่อกี้เราก็ไปดูตรงนั้นมานะคะทุกคน นี่ ตรงนั้น เนี่ยข้างบนอะเดี๋ยวให้ทุกคนดูข้างบนก่อนว่า คนเยอะมากเข้ามาถ่ายรูปกันนะคะทุกคน นี่เห็นไหม คนเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน ตรงนี้แหละเราไปยืนไปดูมา